ชายของพ่อวิเชียรทองธานีนะครับ ขอมาประวัติเล่าประวัติคุณพ่อทองวิเชียรทองธานีโดยสังเขป นะครับ คุณพ่อวิเชียรทองธานีเกิดเดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ บ้านตำบลบางเล่า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เป็นอำเภอคลองเขื่อนนะครับ คุณพ่อวิเชียรทองธานีเป็นบุตรของคุณพ่อฟุ้ง คุณแม่สมบุญทองธานี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดรวมแปดคนดังนี้นะครับ ที่หนึ่งนายลำจวนทองธานีเสียชีวิตแล้ว สองนายวิเชียรทองธานีผู้วายชน สามนายประพันธ์ทองธานีเสียชีวิตแล้ว สี่นางปทุมทองธานียังมีชีวิตอยู่ ห้านายวีระทองธานี ยังมีชีวิตอยู่ หกนางทับทิมยุทธการยังมีชีวิตอยู่ เจ็ดนายบุญช่วยทองธานีเสียชีวิตแล้ว แปด นายธนิสรทองธานียังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อวิเชียรทองธานีสมรสกับคุณแม่บุญสมทองธานีมีบุตรสามคน หนึ่งนายวิจิตรทองธานี สมรสกับนางระนองทองธานีมีบุตรสองคน สองนายวิชัดทองธานี สาม นางนายสมบูรณ์ทองธานีเสียชีวิตแล้ว สมรสกับนางทองจริงทองธานี มีบุตรธิดาสามคน คุณพ่อวิเชียรทองธานี เมื่อครบบวชได้บวชที่วัดสามร่มหนึ่งพรรษา แล้วลาสิกขาบทไปเป็นทหารอยู่ที่ค่ายจักรพงศ์สองปี กลับมาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเป็นกรรมการวัดสามร่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปี เรื่อยมาเรื่อยๆมา จนมาเป็นสมัครเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้รับตำแหน่งเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สามถึงสี่ สมัย เมื่อลาออกจากประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเล่าแล้ว ก็มาบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นมัคทายกวิยาวัจกรตลอดมา คุณพ่อวิเชียรทองธานีเป็นผู้มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีกับทุกๆคน ใครเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก ก็มาปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่รังเกียจไม่เลือกคนมีคนจน คุณพ่อวิเชียรทองธานีได้ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจโต หัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมา จนเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณพ่อวิเชียรทองธานีได้มีอาการอ่อนเพลีย ลูกๆได้ส่งตัวคุณพ่อเข้ารักษาการพยาบาลที่โรงพยาบาลคลองเขื่อน เมื่อมีอาการดีแล้ว คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านมาพักฟื้นที่บ้าน และเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกา ของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณพ่อได้นอนหลับไปแล้วก็จากเราไปตลอดกาลอย่างสงบ สิริรวมอายุได้ เก้าสิบ ปี หนึ่งเดือน เก้า วันครับผม ขอบคุณครับ
ครับอันนี้เป็น